ขนคุดคืออะไร มีวิธีรักษายังไงบ้างคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไป๋บิวตี้ค่ะ กลับมาพบกับแม่ไป๋อีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ หลังจากที่แม่ไป๋ได้ทำคลิปการกำจัดขนรักแร้ด้วย 3 สิ่งนี้ก็ได้รับผลตอบรับดีมาก และมีน้องๆหลายคนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนั้นบอกว่าขนคุดคืออะไร แล้วมีวิธีรักษากันยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของขนคุดค่ะ ขนคุดคืออะไร ขนคุดก็คือ ขนที่แบบ มันงอกออกมาไม่ได้เนื่องจากตรงผิวหนังนะคะ จะมีเคราตินนะคะ ที่มันแบบ สะสมเยอะๆใช่ไหม แล้วทำให้ แบบขนคุดไม่สามารถแทงออกมาได้ใช่ไหม แล้วมันก็เลยทำให้เหมือนเป็นตุ่มเป็นก้อนเหมือนสิวอะแล้วขนก็จะเหมือนงอกอยู่ข้างใน แล้วมันก็จะแบบยาวขึ้นเรื่อยๆ มันก็ขดอยู่ข้างในขนนั่นแหละ เขาก็เลยเรียกว่าขนคุดนะคะ เดี๋ยวแม่ไป๋จะขึ้นรูปให้ดูเผื่อใครที่แบบนึกภาพไม่ออกนะ จะได้อ๋อขนคุดเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ
การโกน การถอน การแวดที่ไม่ถูกต้องและไม่ถูกวิธี เช่น การโกนขน ที่ทวนทิศทางการงอกทำให้เกิดปลายแหลมไปทิ่มแทงรูขุมขนให้เกิดอาการอักเสบได้ ปัจจัยอื่นๆ เช่น ผิวแห้งมากเกินไป การผลัดเซลล์ผิวไม่ดี ทำให้ผิวหนังชั้นบนหนาผิดปกติ การขัดผิวแรงๆ
เมื่อมีขนคุดนะคะ จะมีวิธีรักษายังไงก็แม่ไป๋มีวิธีรักษาขนคุดด้วยแบบตัวเองง่ายๆ2ข้อนะคะ ที่จะมาแบ่งปันสำหรับน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบมีปัญหาการเกิดขนคุดนะ แล้วก็สามารถรักษาได้ด้วยตัวเองนะ ขนคุดที่เกิดที่แม่ไป๋รักษาก็คือขนคุดใต้รักแร้นะนั่นแหละไปดูวิธีการรักษาเลยจ้า วิธีที่1นะคะก็คือการใช้แหนบนี่แหละค่ะก็รอให้ขนคุดยาวได้สักประมาณหนึ่งใช่ไหมก็ใช้แหนบเนี่ยในการถอนขนคุดออกมา โดยการเอาแหนบนะคะไปล้างด้วยแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคให้แหนบสะอาดที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะ จากนั้นก็แบบ กดไปตรงรักแร้ใช้มือบีบอะตรงที่มันเป็นตุ่มขนคุดใช่ไหมบีบให้มันนูนขึ้นมานะคะ จากนั้นก็แบบใช้แหนบในการหนีบขนออกมาเลยนะ คือแม่ไป๋ก็ลองก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็แบบโอเคนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใจถึงก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะ แล้วเพื่อนคนไหนที่ว่าเอ้ยไม่กล้า ก็สามารถมาดูวิธีที่2กันเลยค่ะ วิธีที่2ในการกำจัดขนคุดหรือว่าการรักษาขนคุดให้หายไปนะคะ ก็คือการสครับผิวค่ะ โดยส่วนตัวแม่ไป๋นะคะ ชอบสครับผิวประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะ โดยวิธีแรกก็คือจะใช้ ฝอยขัดตัวเวลาแม่ไปอาบน้ำก็จะใช้ฝอยขัดตัวขัดไปตรงรักแร้นะเพื่อที่จะขจัดเซลล์ผิวให้มันตายหรือว่าให้แบบเคราตินมันบางลงเพื่อขนจะได้สามารถแทงออกมาได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบใช้ฝอยขัดตัวก็สามารถ เอาเบกกิ้งโซดาหรือว่าเกลือสำหรับขัดผิวนะคะมาขัดตรงใต้รักแร้นะคะประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะไม่แนะนำให้ขัดทุกวันนะเพราะจะเป็นการทำร้ายผิวมากเกินไปนะคะหากคุณไปขัดใต้รักแร้เป็นประจำนะคะก็จะทำให้ขนคุดหรือว่าอาการขนคุดเนี่ย หายไปได้นะเพื่อแบบขนจะได้แบบ เรียบเนียนนะแต่ว่าสำหรับใครที่โกนขนรักแร้เนี่ยไม่แนะนำให้ขัดทันทีนะ ต้องรอประมาณแบบโกนขนเสร็จสักประมาณ 2-3 วันเนาะเพราะมันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองแต่สำหรับแม่ไปนะคะเป็นคนที่ชอบแว็กมากตั้งแต่คือทำคลิปนั้นมาก็ใช้วิธีนั้นในการกำจัดขนรักแร้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูการแว็กขนรักแร้ด้วย3สิ่งนั้นนะคะคืออะไรบ้างก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปดูได้เดี๋ยวแม่ไปจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะเพื่อเพื่อนๆจะได้ไปแว็กขนรักแร้ด้วยกันนะเป็นวิธีที่แบบ รวดเร็วและเป็นวิธีที่แบบเมื่อใช้แล้วติดใจอ่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้แม่ไปก็มาพูดถึงขนคุดสั้นๆเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่รับชม และติดตามช่องไป๋บิวตี้มาจนถึงทุกวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรู้จักเพื่อจะได้กำจัดขนคุดไปด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วกดติดตาม Facebook Fanpage ได้ที่ไป๋บิวตี้และกดซื้อของได้ที่เพจพีนิดาแบรนด์
Okay.